ในวิดีโอนี้เราจะแนะนำคุณทีละขั้นตอนเกี่ยวกับวิธีใช้แอป Garmin Golf ของเราเพื่อแก้ไขบัตรคะแนนของคุณ มาเริ่มกันเลย ขั้นแรกยืนยันบัตรคะแนน คุณสามารถยืนยันข้อมูลการให้คะแนนได้ในแอป Garmin Golf แตะที่บัตรคะแนนที่คุณต้องการตรวจสอบในกิจกรรม คุณสามารถเลือกข้อมูลบัตรคะแนนที่คุณต้องการยืนยันได้ คำอธิบายบัตรคะแนน ตัวเลขที่นี่คือคะแนนของแต่ละหลุม หากไม่มีเครื่องหมายเพิ่มเติมก็หมายความว่า 1 พาร์ ถ้ามีสี่เหลี่ยมล้อมรอบคะแนนแปลว่าโบกี้ ถ้าสี่เหลี่ยมคู่อยู่รอบคะแนนซึ่งหมายถึงดับเบิลโบกี้หรือสูงกว่า ถ้าวงกลมอยู่รอบคะแนนแปลว่าเบอร์ดี้ หากมีจุดต่ำกว่าคะแนนแสดงว่าแต้มต่อ1แต้มที่ทำได้ แก้ไขคะแนน ตรงนี้คุณสามารถแก้ไขคะแนนจากส่วนการให้คะแนนของแอป Garmin Golf แตะไอคอน 3 จุดที่มุมขวาบนของแอป เลือกแก้ไข แตะเครื่องหมายบวกหรือเครื่องหมายลบเพื่อแก้ไขคะแนน การแตะไอคอน 3 จุดที่มุมขวาล่างจะแสดงตัวเลือก แฟร์เวย์ และพัต แฟร์เวย์ บันทึกว่าลูกยังอยู่บนแฟร์เวย์หลังจากทีช็อตหรือไม่ พัต บันทึกจำนวนสโตรกที่พัต แตะ X เพื่อกลับไปยังหน้าแก้ไขบัตรคะแนน แตะเพื่อแก้ไขข้อมูลสำหรับหลุมถัดไป เมื่อคุณแก้ไขเสร็จแล้ว คุณสามารถแตะจุด 3 จุดที่มุมขวาบน แล้วเลือกแก้ไขเสร็จแล้ว จากนั้นบันทึก ขอบคุณที่รับชมวิดีโอแนะนำของเรา หากคุณมีคำถามหรือข้อกังวลใดๆ โปรดติดต่อเรา